สวัสดีครับ เรื่องราวของวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ก็แฝงไปด้วยบทเรียนที่สำคัญมากๆครับ คือเมื่อคนคนหนึ่งจากไปเนี่ยนะครับ เขาทิ้งกรมธรรม์ประกันภัยไว้ฉบับหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งครั้งใหญ่เกี่ยวกับเงิน 10 ล้านบาท แล้วก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ตกลงแล้วใครกันแน่ที่ควรจะได้รับเงินก้อนนี้ เอาละครับ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากปริศนาของเงินก้อนโตนี้ก่อน และไปดูความขัดแย้งของเอกสารสองฉบับที่กลายเป็นประเด็นสำคัญ ตามไปดูการสืบสวนของศาลจนถึงคำตัดสินสุดท้าย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้กลับไปบ้างครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากการจากไปอย่างกระทันหันของคุณสอครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังอีกอย่างหนึ่งก็คือ กรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุที่มีมูลค่าสูงมาก และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ นี่แหละครับคือจำนวนเงินที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมด 10 ล้านบาท โอ้โห เป็นเงินที่เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นเดิมพันที่สูงมากสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ยิ่งทำให้การหาคำตอบที่ถูกต้องเนี่ย มันสำคัญแบบสุดๆ ไปเลย และนี่คือปมของเรื่องเลยครับ คือเรามีเอกสารอยู่ 2 ชิ้น มาจากกระบวนการทำประกันเดียวกันแท้ๆเลยนะ แต่ดันระบุชื่อคนที่จะได้เงิน 10 ล้านบาทเนี่ยเป็นคนละคนกันเลย คำถามก็คือ อ้าว แล้วแบบนี้ศาลจะเชื่อเอกสารฉบับไหนล่ะครับ เอาละเรามาดูหลักฐานชิ้นเอกกันเลยดีกว่าครับ ต้องบอกว่าคดีทั้งหมดเนี่ยมันแขวนอยู่บนความแตกต่างของเอกสาร 2 ฉบับนี้จริง ๆ ซึ่งเป็นต้นเรื่องของความวุ่นวายทั้งหมดครับ ลองดูภาพนี้ชัดๆ เลยนะครับ ทางซ้ายเนี่ยคือใบคำขอเอาประกันที่คุณสอเป็นคนกรอก แล้วก็เซ็นชื่อด้วยตัวเอง ระบุชัดเจนเลยว่าผู้รับประโยชน์คือคู่ชีวิตกับลูกของเขา แต่พอมาดูทางขวา ซึ่งเป็นกรมธรรม์ที่บริษัทออกให้ทีหลัง กลับระบุว่าเป็นทายาทตามกฎหมาย ซึ่งเป็นคนละกลุ่มกันเลยนะครับ เนี่ยแหละครับคือปัญหา แน่นอนครับว่าฝั่งของคู่ชีวิตกับลูกของคุณสอ ซึ่งเป็นโจทก์ในคดีเนี้ยเขาก็ยืนยันเสียงแข็งเลยว่า เจตนาที่แท้จริงของผู้เอาประกันเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในเอกสารที่เจ้าตัวกรอกและเซ็นด้วยตัวเองสิ ซึ่งก็คือใบคำขอแอร์นั่นแหละ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผู้จัดการมรดกที่เป็นตัวแทนของทายาทตามกฎหมาย ก็โต้กลับมาว่า เฮ้ย ไม่ใช่สิ กรมธรรม์ที่ออกมาเป็นเล่มสมบูรณ์แล้วต่างหาก คือสัญญาฉบับสุดท้ายที่มีผลผูกพันตามกฎหมาย ทุกอย่างต้องยึดตามเอกสารฉบับนี้เป็นหลัก เอาละครับ เมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง ทีนี้ก็ถึงคราวที่ศาลฎีกาจะทำหน้าที่เหมือนนักสืบแล้วล่ะครับ คือต้องมาไล่แกะรอยจากเอกสารและหลักฐานทั้งหมด เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าอะไรคือเจตนาที่แท้จริงของคุณสอกันแน่ และนี่คือเบาะแสชิ้นแรกที่สำคัญมากครับศาลไปเจอว่าในตัวกรมธรรม์ฉบับจริงที่มีปัญหานั่นแหละ ดันมีข้อความเขียนไว้ชัดๆเลยว่า ให้ถือว่าใบคำขอเอาประกันภัยเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาด้วย นั่นก็หมายความว่าเอกสารสองฉบับนี้มันผูกติดกันอยู่นะครับ จะมาบอกว่าให้ดูแค่ฉบับใดฉบับหนึ่งเนี่ยไม่ได้ แล้วมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พอศาลไปขุดดูข้อมูลกรมธรรม์ฉบับอื่น ๆ ที่คุณสอเคยทำไว้ในอดีต ก็เจอรูปแบบที่ชัดเจนมาก คือทุกฉบับไม่ว่าจะทำกับบริษัทไหน ก็ระบุชื่อคู่ชีวิตเป็นผู้รับประโยชน์ทั้งหมดเลยครับ นี่มันตอกย้ำให้เห็นถึงเจตนาที่สม่ำเสมอของเขาเลยนะ และนี่คือหมัดน็อกของจริงเลยครับ เป็นจุดที่พลิกคดีแบบสุดๆ ศาลไปสืบจนเจอว่ากรมธรรม์ฉบับจริงเล่มนั้นน่ะ บริษัทประกันดันส่งไปผิดบ้านครับ คือแทนที่จะส่งไปบ้านเลขที่ 90/18 ที่ถูกต้อง กลับส่งไปที่ 99/18 ซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณสอไม่เคยได้รับกรมธรรม์ฉบับนั้นเลยด้วยซ้ำ พอเจอข้อเท็จจริงนี้เข้าไปคำถามนี้ก็เลยดังขึ้นมาเลยครับว่า อ้าว แล้วคนเราจะไปยอมรับเงื่อนไขในเอกสารที่ตัวเองไม่เคยเห็นได้ยังไงล่ะ จริงไหมครับ ข้อโต้แย้งที่บอกว่าคุณสอยอมรับเงื่อนไขในกรมธรรม์โดยที่ไม่ทักท้วงเนี่ย ก็เลยตกไปเลยทันที และเราก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยครับไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ หลังจากที่พิจารณาหลักฐานทุกอย่างแบบละเอียดยิบแล้วศาลฎีกาก็ได้มีคำพิพากษาชี้ขาดออกมาครับ ศาลฟันธงชัดเจนเลยครับว่า เจตนาที่แสดงออกมาในใบคำขอเอาประกันภัย ซึ่งเป็นเอกสารที่ผู้เอาประกันลงนามด้วยตัวเองเนี่ยมีน้ำหนักมากที่สุด ดังนั้นไม่ข้อความที่มันผิดพลาดในกรมธรรม์ฉบับจริงที่ออกมาทีหลังเนี่ยเลยไม่มีผลบังคับใช้ในส่วนของผู้รับประโยชน์ครับ ผลลัพธ์สุดท้ายก็เลยออกมาตามเจตนาแรกเริ่มของคุณสอครับ คือ เงินสินไหม 10 ล้านบาท ต้องจ่ายให้กับคู่ชีวิตและบุตรของเขา ตามที่ระบุไว้ในใบคำขอตั้งแต่แรก ในที่สุดปริศนาทั้งหมดก็คลี่คลายลงครับ เอาล่ะครับ พอเรารู้ผลของคดีแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่า ว่าทำไมศาลถึงตัดสินแบบนั้น อะไรคือหลักการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังคำพิพากษานี้กันแน่ หัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับ มันคือหลักกฎหมายที่เรียกว่า เจตนาของผู้เอาประกันครับ คือพูดง่าย ๆ ว่ากฎหมายเนี่ยให้ความสำคัญกับความต้องการที่แท้จริง ที่พิสูจน์ได้ของผู้ทำประกัน ณตอนที่เขายื่นเรื่องมากกว่าความผิดพลาดทางเอกสารที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาทีหลังครับ จะเห็นเลยว่าศาลใช้เหตุผลแบบเป็นขั้นเป็นตอนมากๆเลยนะครับ คือเริ่มจากข้อ 1 ยอมรับว่าใบคำขอเป็นส่วนหนึ่งของสัญญา ข้อ 2 เห็นเจตนาที่ชัดเจนในนั้นอยู่แล้ว ข้อ 3 เจตนานี้ยังถูกยืนยันด้วยกรมธรรม์ฉบับอื่น ๆ อีก และข้อ 4 มาตอกย้ำด้วยความจริงที่ว่า คุณสอไม่เคยเห็นกรมธรรม์ที่ผิดพลาดด้วยซ้ำไป เหตุผลมาเลยแน่นมากครับ เรื่องทั้งหมดที่เล่ามานี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่คดีความที่น่าสนใจเฉยๆนะ แต่มันมีบทเรียนที่สำคัญมากๆ ที่ทุกคนซึ่งมีกรมธรรม์ประกันภัยเป็นของตัวเองเนี่ยควรจะต้องรู้เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นในอนาคตครับ
นี่คือ checklist ง่ายๆ 3 ข้อที่ควรทำเลยครับ 1. คือเก็บสำเนาใบคำขอที่เราเซ็นเอาไว้กับตัวเสมอ 2. พอได้เล่มกรมธรรม์มาถึงมือปุ๊บ ให้รีบเปิดดูหน้ารายละเอียดผู้รับประโยชน์เป็นอย่างแรกเลยครับ และ 3. ถ้าเจอว่ามีอะไรไม่ตรงกับที่เราตั้งใจไว้แม้แต่นิดเดียว ต้องรีบแจ้งบริษัทประกันเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อขอแก้ไขทันที อย่าปล่อยไว้นะครับ
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามสำคัญไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันนะครับ ลองหาเวลากลับไปเปิดดูกรมธรรม์ของตัวเองอีกสักครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเอกสารสำคัญฉบับนั้น ได้สะท้อนเจตนาที่แท้จริงของเราเอาไว้ อย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วจริง ๆ ครับ